มาครับวันนี้มาติวกันในหัวข้อของการสำรวจเพื่อการก่อสร้างนะครับ การกำหนดการสำรวจนะครับเพื่อการก่อสร้างเนี่ยคืออะไรนะครับ หมายถึงนะครับการสำรวจที่เกี่ยวข้องกับงานวิศวกรรม งานสถาปัตย์นะครับ ที่จำเป็นนะครับที่จำเป็นต่อการมีอะไรบ้างครับวางแผนวางแผนการก่อสร้าง การรังวัดนะครับการรังวัดกำหนดจุดต่างๆ การวางแนวบนพื้นดินนะครับเพื่อทำอะไรครับเพื่ออ้างอิง อ้างอิงในเรื่องของแนวนะครับแนวตำแหน่งในการก่อสร้างของอาคารนะครับ แนวตัวนี้นะครับตำแหน่งนี่ก็คือพิกัดนะครับพิกัดอ่านะครับมันต้องมีพิกัดชัดเจน แนวนะครับแนวมีระยะนะครับ พวกอาคารน้ำทิ้งต่างๆนะครับพวกรางรถไฟถนนคลองท่อประปา และรังวัดนะครับเพื่อคำนวณพื้นที่ปริมาตรต่างๆก็คือในในการสำรวจนะครับหลักๆเนี่ยก็คือเราต้องการอันที่หนึ่งก็คือพิกัดนะครับพิกัด พิกัดในโลกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นที่ใน Google เนี่ยมันจะเป็นพวกแรดกับลองนะครับแต่พิกัดที่เราจะใช้สำหรับงานวิศวกรรมเนี่ยจะเป็นอยู่ในรูปของ ยู ที เอ็ม นะครับ ยู ที เอ็ม สองก็คือระยะนะครับระยะสามคือมุมนะครับสี่คือระดับนะครับระดับสี่ละสี่อย่างนี้นะครับเพื่อทำอะไรครับเพื่อทำแผนที่นะครับพอเราได้แผนที่นะครับแผนที่ก็จะมีมาตราส่วนต่างๆเพื่อเพื่อใช้ในการออกแบบนะครับพอออกแบบเสร็จก็แบบตัวนี้นะครับไปทำการประกวดราคานะครับจะทำประมาณการ จากนั้นนะครับเมื่อเมื่อได้เงินมาแล้วก็ใช้ในการคุมงานก่อสร้างนะครับและในระหว่างการก่อสร้างเนี่ยเราก็เราก็ต้องสำรวจด้วยนะครับว่าไองานที่เราทำเนี่ยนะครับแต่ละชั้นเนี่ยมันขึ้นไปถึงไหนแล้วนะฮะอ่าทีนี้มาตราส่วนนะมาตราส่วนที่เราจะใช้เนี่ยนะครับมันก็จะมีหลายมาตราส่วนด้วยกันหลักๆนะครับที่เราจะนิยมใช้นะครับก็เป็นเรื่องของมาตราส่วนตัวที่หนึ่งก็คือหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ก็คือเป็นของแผนที่ทหารนะครับหนึ่งต่อหมื่นเนี่ยใช้ในการวางโครงการนะครับหนึ่งต่อหมื่นใช้ในการโครงการหนึ่งต่อ ห้าพัน หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับถ้าเป็นแนวคลองเนี่ยจะเป็นหนึ่งต่อ สี่พัน ส่วนพวกผังบริเวณนะครับมันก็จะมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นยิ่งยิ่งมาตราส่วนเล็กลงนะครับอ่ามันก็จะเป็นมาตราส่วนที่ขยายขึ้นนะครับอย่างเช่นหัวงานนะหัวงานเนี่ยนะครับอย่างหัวงานอย่างงานชลประทานนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อห้าร้อยนะครับหนึ่งต่อห้าร้อย หนึ่ง หนึ่งต่อพัน แบบแปลนงานก่อสร้างนะครับก็ หนึ่งต่อพัน หนึ่งต่อห้าร้อย หนึ่งต่อสองร้อยนะครับแต่เป็นบ้าน แบบโครงสร้างก็หนึ่งต่อร้อยแบบขยายต่างๆก็เป็นหนึ่งต่อยี่สิบ หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อห้าขนาดพื้นที่วัดในแบบนะครับในแบบนะ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ กว้างยาวคูณกว้างนะครับเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรอันคือวัดในแบบ จงหาขนาดจริง เป็นตารางเมตรนะครับเป็นตารางเมตร มาตราส่วนนะครับคืออะไรนะครับมาตราส่วน หนึ่งต่อห้าร้อยคืออะไรอ่าหนึ่งต่อห้าร้อยหมายถึงว่า หนึ่งต่อห้าร้อยก็คือสมมตินะครับ หนึ่งมิลลิเมตรนะครับหนึ่งมิลลิเมตร หนึ่งมิลลิเมตรในแบบนะครับหนึ่งมิลลิเมตรในแบบเท่ากับของจริงเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย มิลลิเมตรอ่านะครับหนึ่งต่อหนึ่งต่อของของจริงห้าร้อยมิลลิเมตร ถ้าหนึ่งเซนติเมตรในแบบนะครับหนึ่งเซนติเมตรในแบบ เท่ากับของจริงนะครับก็คือ ห้าร้อยเซนติเมตรอ่านะครับ สมมุตินะครับคิดง่ายๆนะครับก็คือสมมติว่าตัวนี้ก็คือหนึ่งเซน หนึ่งเซนเท่ากับห้าเมตร อ่านะครับหนึ่งเซนเท่ากับห้าเมตรอ่า เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรกี่เซน ก็คือสิบห้าเซน นะครับ เจ็ด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรเท่าไหร่ครับก็คือ ก็คือ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ อ่าก็มาอ่า เพราะฉะนั้น หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับห้าเมตรนะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกนะครับก็คือคูณห้าเข้าไป ห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสองนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเมตรนะครับคูณด้วย เจ็ดจุดห้า นะครับคูณห้าเข้าไป นะครับ เจ็ดจุดห้า คูณห้าเข้าไป ได้เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า อ่านี่หน่วยเป็นเมตรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตารางเมตรก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า คูณด้วย เจ็ดสิบห้า เท่ากับ สองพันแปดร้อยสิบสองจุดห้า ตารางเมตรอ่า เท่ากันนะครับเท่ากัน ในตัวอย่างเขาเขาคิดเป็นมิลลิเมตรนะครับคิดเป็นมิลลิเมตรก็เหมือนกันนะครับเราจะคิดหน่วยไหนก็เหมือนกัน อ่าจากนั้นนะครับเราก็ไปดูต่อ คือ นี่นะครับก็อันนี้ก็คือแบบจริงเลยนะครับแบบจริงเลยก็คือว่าสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คืออะไรครับพิกัด เห็นไหมฮะมันจะมีพิกัดอยู่นะครับพิกัด ระยะนะครับระยะต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้สเกลวัดได้ นะครับมุมนะครับเราก็สามารถหาได้ แล้วก็ระดับนะครับระดับเนี่ย นะครับอย่างอย่างอย่างโครงการนี้นะครับเขาก็จะมี บี เอ็ม อยู่นะครับ บี เอ็ม อยู่เขาก็ถ่าย บี เอ็ม มานะครับ ตามที่ต่างๆแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดจุด จุดที่เขาถ่ายมานะครับทีนี้ก็จะมีการเขียน contour นะครับมีการเขียน contour พอเราได้คือตัวนี้เราเรียกว่าแผนที่นะครับเราก็มาออกแบบนะครับออกแบบอย่างตัวนี้นะครับก็ทำการขุดสระนะครับ อ่า ดูนะครับอ่าสมมติว่าเราตัดรูปนี้ออกมาปั๊บนะรูปนี้ออกมาปั๊บ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นสระนะครับสระ สระอ่า สมมติว่าดินเดิมมันอยู่อย่างนี้นะครับดินไอ้ไอ้ที่ผลสำรวจนะครับมันอยู่อย่างนี้ไอ้ที่เป็นเส้นปลาๆนะครับมันอยู่อย่างนี้ นะครับอันนี้อันนี้สีแดงๆเนี่ยก็คือได้จากการสำรวจนะครับเราจะได้รู้ว่า เฮ้ยระดับดินเดิมนี่เท่าไหร่นะครับเราอยากจะขุดนะครับเราอยากจะขุดเท่าไหร่ อ่า บนดินเดิมนะครับอาจจะต้องมีการเปิดหน้าดินนะครับแล้วก็ถมแบบนี้ อ่าคือคือพอเราคือถ้าเราไม่มีผลสำรวจนะครับเราก็ไม่สามารถจะดีไซน์ได้นะครับอย่าง ว่าสระของเราเนี่ยจะขุดลึกยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีผลสำรวจเนี่ยหมายถึงว่ามันจะทำให้อะไรครับ ออกแบบง่ายออกแบบนะครับแล้วก็มีแบบแบบก็ไปทำการจัดหาแล้วก็สามารถถอดปริมาณได้แล้วก็แบบตัวนี้ก็ใช้ในการควบคุมงาน อ่ะทีนี้นะครับการได้มาซึ่งพิกัดอ่านะครับการได้มาซึ่งพิกัดเนี่ยพิกัดที่เรา ได้มาเนี่ยนะครับ พิกัด มันจะมีสอง สอง สองแบบนะครับก็คือเป็น lat กับ long นะครับแต่ส่วนที่เราใช้เนี่ยก็คือ ยู ที เอ็ม นะครับ ยู ที เอ็ม เกิดอะไรนะครับเกิดจากการฉายเนื่องจากว่าโลกของเราเนี่ยมันกลมนะครับเขาก็เลยมีการฉายออกมานะครับว่า จากกลมๆเนี่ยทำให้มัน มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่านะครับทีนี้เขาก็จะกำหนดโซน นะครับไอ้อันนี้โลกเขาก็จะกำหนดมาให้แล้วนะครับประเทศไทยนะครับมันก็จะมีตำแหน่งอยู่นะครับอยู่ในโซน สี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบแปด นะครับประเทศไทยอยู่ในโซน สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด อ่านี่นะครับพิกัด ยู ที เอ็ม นะครับอันนี้พิกัด lat long นะครับ lat long อ่าเขาก็จะมีนะครับ อ่า lat กับ long แล้วก็แต่ที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้พิกัด ยู ที เอ็ม เป็นหลักนะครับ ยู ที เอ็ม เป็นหลัก อ่าก็คือประเทศไทยนะครับอยู่ที่ อยู่ที่พิกัดนะครับ อยู่ที่โซน สี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบแปด นะครับอยู่โซน สี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบแปด นะครับของประเทศไทยอ่ามาดูตรงนี้ จากตัวใหญ่ๆนะครับเขาก็ทีนี้ในระบบของ ยู ที เอ็ม นะครับมันก็จะ มันก็จะวัดนะครับประเทศไทยเนี่ยใช้หลักฐานในแนวลาดหรือ datum นะครับมันจะมีสองตัวด้วยกันนะครับก็คือ Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า กับ ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ เมื่อก่อนเราใช้ Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรมชล กรมทางหลวงท้องถิ่นนะครับก็จะใช้ พิกัดที่เราเรียกว่า ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะ match กับระวางแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับหนึ่งต่อห้าหมื่นตัวปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ ซึ่งมาดูความคลาดเคลื่อนนะครับระหว่าง ถ้าเกิดว่าเราใช้แผนที่ตัวเก่านะครับ Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แต่ว่าของใหม่เนี่ยเขาเป็น ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ นะครับมันจะเกิดความคลาดเคลื่อนนะครับของพิกัดเนี่ยนะครับอยู่ประมาณรู้สึกว่าประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับเพราะฉะนั้นให้เราจำนะครับว่า ปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเราไปต้องไปทำงานในส่วนท้องถิ่นเนี่ย เราเราเราถามเลยนะครับบางทีบางทีเขาเรียกว่าไปสำรวจนะครับใช้หนึ่งต่อห้าหมื่น ตัวเก่าถ้าเป็นชุดเก่าเนี่ยจะเป็น Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แต่ว่าถ้าเป็นชุดใหม่เนี่ยก็คือ ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้น จุดเริ่มต้นนะครับเราเริ่มให้ถูกเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบตัว lat กับ long นะครับ อ่าเส้น equator นะครับเส้นศูนย์สูตร นะครับระดับพิกัดมันจะมีสองแบบด้วยกันนะครับก็คือแบบ geographic coordinate นะครับอ่านเป็น lat กับ long นะครับมีหน่วยเป็นองศา นะครับมีหน่วยเป็นองศา ส่วนพิกัด ยู ที เอ็ม นะครับ นะครับมันก็จะ เป็นตารางกริดที่ช่วยในหาตำแหน่ง นิยมใช้กับพวกแผนที่ทหารนะครับ มันเป็นตารางกริดนะครับโดยการบอกพิกัดเนี่ยนะครับก็จะบอกเป็น สำหรับประเทศไทยนะประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ ประเทศไทยนะครับอยู่ที่ห้าองศาสามสิบฟิลิปดาถึงยี่สิบองศาสามสิบฟิลิปดาเหนือนะครับ และลองจิจูดอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดองศาสามสิบลิปดาตะวันออกนะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้า สามสิบลิปดาตะวันออกดังนั้นประเทศไทยนะครับจึง คลุมพิกัดนะครับ ยู ที เอ็ม อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เอ็น สิบเจ็ด พี แล้วก็ สิบเจ็ด คิว สี่สิบแปด เอ็น อ่าตรงนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งเส้น equator อ่าเส้น equator ก็คืออยู่ตำแหน่งประมาณ แนวกลางๆนะครับเส้น equator ทีนี้หนึ่งต่อ ห้าหมื่น นะครับหนึ่งต่อ ห้าหมื่น เนี่ย เราก็จะมาฝึกหัดอ่านนะครับหัดอ่าน แผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น เนี่ยมันจะออกมาเป็น ยู ที เอ็ม นะครับ ยู ที เอ็ม เพราะฉะนั้นในการอ่านเนี่ย เราก็ต้องดู ชุดของตัวเลขนะครับชุดของตัวเลขเนี่ย ตรง ยู ที เอ็ม เนี่ยมันก็จะบอกตรงนี้นะครับเป็นเลขประมาณสักหกตัวนะครับหกหรือเจ็ดตัว นะครับตรงนี้ ก็จะอ่าน N นะครับ N N N คือเหนือนะครับเหนือใต้นะครับเหนือใต้ N นะครับ N E นะครับ E ทางนี้ตะวันออกนะครับ N อ่าน N กับ E นะครับอ่าน N กับ E อ่าเราเรามาฝึกอ่านดูนะครับเรามาฝึกอ่านดูนะครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้คือพิจุดพิกัดแดงๆตัวนี้นะพิกัดแดงๆนี้นะฮะ อ่า หก ตรงพิกัดแดงๆตัวนี้นะครับมันจะอ่านที่ดูดูตัวนี้นะครับ ตะวันออกคือแปดสองนะแปดสอง แปดสอง สังเกตดูนะครับเวลาเราอ่านมันจะมีอ่ามันจะมีใบอยู่นะหก หกแปดสอง ทีนี้ในการอ่านนะครับ หนึ่ง หนึ่งต่อห้าหมื่น นะครับหนึ่งช่องนะครับหนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งตาราง กิโลเมตรอ่าหนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งตารางกิโลเมตร เพราะฉะนั้นแปดสิบสองกับแปดสิบสามนะครับมันก็ห่างกันหนึ่งกิโล นะครับแปดสิบสอง แปดสิบสามห่างกันหนึ่งกิโลนะครับเพราะฉะนั้น จากแปดสิบสอง แปดสิบสามมันก็จะแบ่งออกเป็นสิบช่อง ช่องละหนึ่งร้อยเมตร นะหนึ่งร้อยเมตรเพราะฉะนั้นเราอ่านตรงนี้นะครับ ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าอันนี้อันนี้เขาอ่านได้หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า ก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งช่องกับจุดหนึ่งนะครับก็ แปดสองหนึ่งห้า แปดสองหนึ่งห้าศูนย์อ่านะแปดสองหนึ่งห้าศูนย์ ส่วน y นะ y อันนี้อันนี้ก็คือไปทางทิศตะวันออก อ่าส่วนแกน y นะครับทิศเหนือนะครับทิศเหนือ ตรงนี้หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้า อ่ามันจะมีตำแหน่งสังเกตดูนะครับสองศูนย์อยู่นะครับจะมีสองศูนย์อยู่ข้างหน้าตรงนี้เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ประมาณสองนะครับสองช่อง ช่องละหนึ่งร้อยเมตรนะครับก็เป็น สองศูนย์หนึ่งเก้า สองร้อยอ่านะครับ เราสามารถลบแล้วก็ดูระยะทางได้เลยนะครับคือในการในการที่เราจะจะดำเนินการสำรวจเนี่ยเราจะเริ่มที่แผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ก่อน นะครับเพราะว่ากรมแผนที่ทหารเนี่ยนะครับเขาคือเราต้องรู้พิกัดก่อนนะครับมันอยู่พิกัดไหน จากนั้นพอเราอยู่พิกัดปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มเข้าไปสำรวจนะครับไปทำแผนที่ สมมติว่าหนึ่งต่อ ห้าหมื่น จากเริ่มหนึ่งต่อ ห้าหมื่น นะครับเราต้องการแผนที่สมมติว่าออกแบบแนวคลองเนี่ยก็คือหนึ่งต่อ สี่พัน นะครับถ้าเป็น site plan ก็คือประมาณหนึ่งต่อ ห้าร้อยหรือหนึ่ง หนึ่งต่อ หนึ่งต่อพันนะครับเราก็เริ่มจากจุดนี้ก่อนจากจุดนี้ปุ๊บนะครับเราก็เริ่ม เข้าเอากล้องไปสำรวจโดยโดยการที่เราจะไปสำรวจนะครับก็คือดูพิกัดคร่าวๆก่อน จากนั้นเราไปหาจุดนะครับเราเรียกว่าหมุดอ้างอิง นะครับหมุดอ้างอิง หมุดอ้างอิงตัวนี้นะครับมันก็มีประวัติอยู่นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่รห้ามาเลยนะครับเขาก็เริ่มวางหมุดหลักฐานกันแล้วนะครับเมื่อก่อนก็ใช้ประมาณปีสองสี่สามสี่เริ่มทำโครงข่ายสามเหลี่ยมสองสี่เจ็ดสองนะครับเริ่มเชื่อมโยงหมุดกับระดับนะครับระดับที่ นะครับเกาะ เกาะหลักนะครับเกาะหลัก อำเภอเมืองจังหวัดคีรีขันธ์นะครับเกาะหลักเนี่ยอันนี้บางบางมันบางที่ออกข้อสอบด้วยนะครับว่าไอ้ระดับที่เราเรียกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางเนี่ย เราเทียบมาจากไหนก็คือเกาะหลัก จากเกาะหลักนะครับ ก็ เขาก็เริ่มเอาเอาพิกัดนะครับกับระดับเนี่ยมาเก็บเป็นฐานข้อมูลเขาเรียกว่า Database นะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมีการใช้ดาวเทียมนะมีการใช้ดาวเทียมไอ้พวกนี้นะครับก็ใช้วิธีการสำรวจนะครับ ตั้งกล้องดึงเทปวัดระยะอะไรมานะครับ แล้วหลังๆเนี่ยนะครับกรมแผนที่ทหารเขาก็ทำเครือข่ายนะครับมีจุดมีหมุดเต็มไปหมดเลยนะมีหมุดเป็นแล้วจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมชลกรมโยธาท้องถิ่นทางหลวงทางหลวงชนบทแม้กระทั่งท้องถิ่นเนี่ย ก็เอาหมุดที่ที่พวกนี้แหละครับที่มันทราบพิกัดนี่แหละนะครับจากกรมแผนที่ทหารนะครับ มาออกเป็นหมุดของตัวเองนะครับเนี่ยเราเรียกว่า บี เอ็ม นะครับเพราะฉะนั้น คำศัพท์ตัวที่หนึ่งนะครับ บี เอ็ม ก็คือ benchmark นะครับใน benchmark มีอะไรบ้างนะครับก็มีพิกัด N ยู ที เอ็ม นะครับเหนือใต้ N N กับ E นะครับพิกัด N กับ E แล้วก็มีค่าระดับนะมีค่าระดับ อ่าอย่างอย่างตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้เนี่ย อันนี้เป็นของ กระทรวงเกษตรนะครับกระทรวงเกษตรนะครับก็มี หมุดระดับตรงนี้นะครับก็มีค่า N ค่า E แล้วก็ในหมุดระดับเนี่ยเขาจะบอกนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงไหน หมุดระดับอันนี้อันนี้ ความต่างอันนี้ อ่านะครับอ่านี้นี่มีมีมีค่าระดับนะครับ สังเกตดูนะครับมี เอ็น อี โซนนะครับโซนสี่สิบเจ็ดหรือโซนสี่สิบแปดจังหวัดไหนอยู่โซนสี่สิบเจ็ดอ่าเราก็ไปไล่ดูอีกทีหนึ่ง ทีนี้ของกรมชลเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะครับหมุดหลักฐานเนี่ย นะครับเราสามารถสแกน คิว อาร์ code นะครับลองลองสแกนเข้าไปดูนะครับ อ่าได้ไหม อ่าได้นะครับเดี๋ยวทุกคนลองสแกนเข้าไปดูก็ได้นะอ่านี้นะครับของกรมชลเนี่ย นะครับเนี่ยของกรมชลปั๊บ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ อ๋อนี่ของกรมชลนี่จะละเอียดเลยนะครับ เขาใช้ ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ อ่า โซนสี่สิบเจ็ดนะครับ ยู ที เอ็ม มี lat กับ long นะครับ N N เท่าไหร่ E เท่าไหร่นะครับ lat กับ long มีค่าอะไรอีกนะครับ มีค่าระดับด้วยนะครับระดับเป็น ยี่สิบจุดแปดศูนย์ บวก ยี่สิบจุดแปดศูนย์เจ็ดสี่สอง นะครับรทกนะครับรทก การที่เราทราบรทกได้นะครับเขาก็ไปโยงจากไอ้หมุดหลักฐานนะครับนี่นี่ไอ้สีแดงๆเนี่ยเป็นของกรมชลนะเห็นไหมฮะ เวลาของกรมอื่นเขาก็มีนะครับการโยงเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้ จาก โครงข่ายแผนที่ทหารนะครับหรือ ยังไงยังมันจะมีฐานข้อมูลอยู่นะครับหรือไปใช้เดี๋ยวนี้นะครับของกรม แผนที่กรมที่ดินเนี่ยกรมที่ดินเนี่ยมันจะมี ที่เราได้ยินนะครับที่เรียกว่า อาร์ ที เค นะครับก็คือใช้ดาวเทียมนะครับใช้ดาวเทียมนะครับ เขาก็ทำเป็น ก็คือตัวดาวเทียมเนี่ยนะครับมันก็จะมีรับดาวเทียมอยู่ ห้าตัวนะครับ หนึ่ง สอง สามประมาณห้าตัว แล้วก็เขาก็วางตัวคอเนี่ยนะครับวางตัวคอเนี่ย รับสัญญาณดาวเทียม ในสัญญาณดาวเทียมเนี่ยมันก็จะไปประมวลนะครับว่า ไอ พิกัดต่างๆเนี่ยพวกนี้มันอยู่ตรงไหนจากนั้นนะครับ ถ้าสมัยก่อนนะครับเราต้องการทราบค่าเนี่ยเราต้องเราต้องไปเอาหมุดหลักฐานมานะครับ บี เอ็ม มาออกจาก บี เอ็ม มานะครับถึงมาจุดนี้แล้วก็ถ่ายระดับอ่าน staff นะครับตั้งกล้อง foresight backsight มานะครับ ดึงเทปกันมานะครับจะถึงจุดนี้แล้วก็ไปปิดวงรอบอีกทีหนึ่งนึกภาพออกไหมฮะแต่ปัจจุบันนะครับเราไม่ต้องทำแบบนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรามี อาร์ ที เค เนี่ยก็คือว่าเราก็แค่เอาตัว rover นะครับ rover ไปไปปักดูนะครับสัญญาณดาวเทียมเนี่ยมันก็จะเข้าที่สถานีย่อยไปที่ศูนย์ประมวล จากศูนย์ประมวลปุ๊บเนี่ยพอเรามี rover ปุ๊บเนี่ยตัว rover เนี่ยก็จะถูกส่งมาจากศูนย์ประมวลนะครับมาที่จุดตรงนี้เลยมันจะทำให้เรารู้เลยนะครับว่า พิกัดนะครับ ยู ที เอ็ม เท่าไหร่นะครับถ้ามันมีระดับได้มันก็จะบอกด้วยว่ารทกเท่าไหร่จากตัวนี้นะครับเราก็เริ่ม เราก็ได้ บี เอ็ม นะครับแต่แต่จากจุดนี้เราก็ต้องตั้งกล้องเหมือนเดิมนะครับตั้งกล้องกล้องเนี่ยก็จะเป็นกล้องระดับหรือกล้อง Total Station ก็ได้นะครับจากนั้นก็ไปออกพิกัด นะครับ ก็สามารถไปออกพิกัดโฉนดที่ดินได้นะครับอ่าโอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อาร์ ที เค อ่าตอนนี้นะครับเราก็เข้าใจภาพรวมแล้วนะครับว่าความรู้ในเรื่องของการสำรวจนะครับมันมีอะไรบ้าง ทีนี้นะครับเราก็มาดูในเรื่องของ สิ่งที่เราต้องการนะครับมีมีกี่อย่างใช่ไหมฮะหนึ่งระยะ พิกัดแล้วรู้ว่าพิกัดเป็นไงระยะมุมระดับ ระดับนะครับ ทีนี้มาดูระยะก่อน ระยะเนี่ยนะครับมันก็ใช้วิธีการนับเก้านะครับสมมติว่าเก้าแล้วหกสิบเซนสิบเก้าก็ อ่าสิบเก้าก็เท่าไหร่ครับ สิบเก้าก็หกเมตรนะนะครับ หกสิบ หกสิบเซนก็คือ ศูนย์จุดหก ใช่ไหมคูณสิบ สิบเก้าก็หกเมตร ใช้วิธีการจับเวลานะครับระยะทางเท่ากับเวลาคูณด้วยความเร็ว หรือใช้เครื่องโอโดมิเตอร์นะครับอย่างนี้เครื่องโอโดมิเตอร์หรือใช้วิธี stadia นะครับใช้กล้องวัดมุมกับ staff อ่าทีนี้ก็จะมีการวิธีการอ่าน staff นะครับว่าไอ้ staff นี่ก็อ่านกันยังไงนะครับ ได้จากการที่เราใช้กล้องนะครับตัวนี้เราเรียกกล้องระดับ อ่าอ่าน backsight กับ foresight นะครับ ถ้าเกิดว่าค่า staff อ่านได้มากนะครับแสดงว่ายังไงครับ มันต่ำ ถ้าอ่านได้น้อยนะครับก็แสดงว่ามันสูงอ่านะครับหลักหลักในการอ่าน staff ข้อสอบก็อาจจะถามก็ได้นะครับก็อาจจะให้ระยะมานะครับระยะก็อันไหนสูงกว่าอันไหนต่ำกว่า อ่า ทีนี้นะครับในการอ่านเนี่ย มันช่องละหนึ่งเซน ของ staff นะครับตัวนี้คือช่องละหนึ่งเซน เพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับสมมติว่าตัวนี้เนี่ยตรงขีด ตรงขีดนี้นะครับตรงขีดนี้เนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง ขีดนี้เอ้ย หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ตัวนะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ตรงขีดนี้นะครับหนึ่ง เอ็นเลขสิบเอ็ดไหมฮะเลขสิบเอ็ดก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เลขสิบคืออะไรครับ เลขสิบตรงจุดนี้ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือหนึ่งเมตรอ่ะ ตรงนี้ก็คือเมตรสิบ นะครับตรงจุดนี้ก็คือ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ เพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดสองศูนย์ ตรงขีดนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่าสมมติว่าตัวนี้นะครับ ทำไมเขาอ่านได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับเรามาดู ตรงตำแหน่งนี้ก็คือ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ตรงนี้ตรงนี้คือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าแปด เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า นะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ทีนี้นะครับเราก็มาดูวิธีนะครับการอ่าน stadia นะครับ การอ่าน stadia ก็คือเราก็เล็งกล้องนะครับสายใยบนกับสายใยล่าง การอ่านนะครับ เวลาอ่านเนี่ยก็อ่านสายใยบนสายใยล่างสายใยกลาง นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะอ่านนะครับ การตรวจสอบเนี่ยคือคือเวลาเราตั้งกล้องเนี่ยมันอาจจะมีการแบบว่า มืออาจจะสั่นมืออาจจะเอียงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการตรวจสอบนะครับ ก็คือสายใยกลางคูณสองนะครับ เท่ากับสายใยบนบวกสายใยล่าง ถ้าเกิดว่าต่างกันไม่เกินสองหรือสามมิลลิเมตรเนี่ยโอเค อ่าแต่ถ้าเกิดเกินเนี่ยต้องอ่านใหม่นะครับเขาเรียกว่าเป็นการเช็คเราเรียกว่า human error นะครับ human error จากนั้นนะครับก็ ทีนี้มาดูนะครับ วิธี stadia บ้างนะครับ การหาระยะทางโดยวิธี stadia ก็คือสายใยบนลบสายใยล่างคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับคูณด้วยหนึ่งร้อย นะครับ อันนี้อันนี้เป็นนายช่างน้ำพุอันนี้อันนี้เป็นลูกศิษย์ผมเองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ในในในสถาบันของผมเหมือนกันนะฮะ น้ำพุเนี่ยสอบติดสี่ สี่กรมนะครับ ตอนนี้สอนตอนนี้ตอนนี้ผมไม่สอน RoadPack นะครับในในคอร์สออนไลน์ของผมนะครับ แล้วใครสนใจนะครับสามารถสมัครเรียนได้นะครับ RoadPack ก็ผมจะสอนเรื่องออกแบบนะครับ พวกคลองพวกถนนโครงสร้างคลอง น้ำพุเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม RoadPack ทีนี้มาดูนะครับการอ่าน การคำนวณระยะทางนะครับ อันนี้อันนี้ข้อสอบหน้าอ่า ก็เหมือนจะมีออกเหมือนกันนะครับ ระยะทางก็คือสายใยบน วิธีนี้เราเรียกว่า stadia สายใยบนลบสายใยล่างคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ อย่างตัวนี้อ่านได้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ ลบกับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หก คูณหนึ่งร้อย ระยะทางก็คือ เจ็ดจุดสาม นะครับ หรือว่าเราแต่ว่าหลักๆนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่นะครับ เราจะใช้วิธีการดึงดึงแถบระยะนะครับ หรือดึงเทปนะครับดึงดึงเทปนั่นเอง นะครับ เวลาเราดึงเทปเนี่ยมันก็จะมันก็จะมั่นใจกว่า แต่ว่ามันต้องมีการปรับแก้นะครับ เนื่องจากความยาวของเทปเอง อุณหภูมิ แล้วก็ แรงดึงอ่ามันก็จะมีสูตรในการปรับแก้ แล้วก็วิธีการนะครับที่เราเห็นนะครับ บางทีกล้อง station total station นะครับ ก็ใช้วิธีการใช้คลื่น นะครับ ก็จะมีตัวล่ออยู่นะครับ ตัวนี้ โดยวิธีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็สามารถหาระยะได้เลย นะครับ หาระยะได้เลย อันทีนี้เรามาดูนะครับ แล้วก็มาสรุปนะครับว่า คือแต่ละอย่างมันก็จะมีเขาเรียกว่าหยาบนะครับกับละเอียด วิธีนับก้าวเนี่ยนะครับความถูกต้องก็คือหนึ่งต่อร้อยนะครับหนึ่งต่อห้าสิบ odometer ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งต่อสองร้อย odometer ก็ดีกว่านับก้าวหน่อย วิธีแถบวัดระยะเนี่ยนะครับเห็นไหมหนึ่งต่อพันถึงหนึ่งต่อหมื่นเลยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ แสดงว่าแถบวัดระยะเนี่ยยังยังได้รับความนิยมอยู่นะมีความแม่นยำอยู่ วิธีวิธีสตาเดียก็คือหนึ่งต่อห้าร้อยนะครับก็ยังสู้แถบวัดระยะไม่ได้ แต่ว่าดูคร่าวๆได้นะครับ เอาสายใยบนวัดสายใยล่างแท่งแท่งวัดระยะนะครับออยู่ที่หนึ่งต่อ สองพัน แล้วก็วิธีอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ใช้คลื่นถ้าเป็นไมโครเวฟก็ สิบห้ามิลลิเมตรค่อนข้างละเอียดมากเลเซอร์อยู่ที่บวกลบสิบ อินฟราเรดอยู่ที่หนึ่งถึงสิบมิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นพวกกล้อง total station ที่วัดระยะทางได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะให้ความละเอียดเป็นให้ความให้ความแม่นยำสูงนะอ่ะทีนี้นะครับมาดูเรื่องของการทำลำดับบ้าง